ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ก็ในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็น หัวใจหลักนะครับ ตัวสำคัญนะครับ เกี่ยวกับ Air Inverter เลยนะครับ ซึ่งระบบอินเวอร์เตอร์นั้นนะครับ โดยทั่วไปนั้นก็จะทำหน้าที่ควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์กระแสสลับนะครับ โดยวงจรอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับ หรือเป็นโมดูลอัจฉริยะนะครับ หรือ Intelligent Power Module นะครับ เรียกง่ายๆว่า ไอ พี เอ็ม นะครับ โดยวงจรพื้นฐานของ ไอ พี เอ็ม นั้นก็คือแปลงไฟ ดี ซี นะครับ เป็น เอ ซี นะครับ เรียกว่า Inverter นะครับ ซึ่งตัว ไอ พี เอ็ม นั้นก็จะอยู่ใต้ซิงค์นี้นะครับ อยู่ใต้ซิงค์นี้ ใต้ซิงค์นี้ก็จะมี วงจรเรียงกระแสนะครับ แล้วก็ ไอ พี เอ็ม นะครับ หรือว่ามี Power Module แล้วก็ โมดูล ไอ พี เอ็ม นะครับ เรามาดูการทำงานของระบบ Air Inverter นะครับ เริ่มต้นจาก ไฟเข้าก่อนนะครับ ไฟเข้าก่อน ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้ามาที่นะครับ วงจรเรียงกระแสนะครับ คือตัวนี้นะครับ วงจรเรียงกระแสนะครับ วงจรเรียงกระแสนั้นนะครับ ก็จะเป็นไดโอดนะครับ หรือ ไดโอดบิดนะครับ ซึ่งมันทำหน้าที่แปรผัน หรือเปลี่ยนจากแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ เป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โดยวงจรจะประกอบด้วยนะครับ ไดโอดทั้งหมด สี่ ตัว นะครับ ในกรณีที่เป็นเป็นเป็นแบบเฟสเดียวนะครับ แต่ในกรณีถ้าเป็นสามเฟสนะครับ ก็จะมีไดโอดทั้งหมด หก ตัวนะครับ หรือ หรือเป็นแบบไดโอดบิดแบบนี้ก็ได้ นะครับ เมื่อผ่านวงจรเรียงกระแสแล้วนะครับ ก็จะมาที่วงจรเชื่อมโยงทาง ดี ซี นะครับ หรือวงจรเชื่อมโยงระหว่างวงจรเรียงกระแสและวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยคาปาซิเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี หรือ แปดร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะทำหน้าที่นะครับ กรองแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ที่ได้จากวงจรเรียงกระแสนะครับ ให้เรียบขึ้นให้สมบูรณ์ให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการเก็บตัว ประจุไฟฟ้าด้วยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะถูกส่งไปที่ วงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งวงจรอินเวอร์เตอร์นั้นก็จะทำหน้าที่แปรผันจากแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับที่ผ่านการกรองจากวงจร ดี ซี Link แล้วนะครับเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับซึ่งวงจรจะประกอบไปด้วยนะครับ Power Transistor หก ตัว หรือปัจจุบันนะครับ ที่เป็นส่วนใหญ่เลย แอร์ เนี่ย จะใช้เป็น ไอ จี บี ที นะครับแทนนะครับ หรือใช้ Power Transistor นะครับจำนวนหกตัวหกชุดหรือ ไอ จี บี ที จำนวนหกชุดนะครับ จำนวนหกชุดนะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ตัดต่อกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อแปลงไฟฟ้ากระแสสลับนะครับโดยอาศัยเทคนิคที่นิยมใช้กันทั่วไปคือ พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่า Pulse Width Modulation นะครับซึ่งในตัว ไอ จี บี ที นั้นนะครับมันก็จะมีไดโอดนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็ก็จะมีทั้งหมดหกตัวเช่นกันนะครับ มันก็มีหน้าที่ในการป้องกัน กระแสไฟฟ้าไหลกลับ นะครับเมื่อ ไอ จี บี ที ตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่สวิตช์ตัดต่อกระแสไฟนะครับเมื่อ ไอ จี บี ที นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์ตัดต่อกระแสไฟนะครับ <coughs> แรงดันไฟนะครับก็จะถูกส่งไปที่มอเตอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับให้ทำงานต่อไปนะครับ ทีนี้ในบอร์ด แอร์ Inverter นั้นนะครับ คือมันจะรวมวงจรที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นโมดูล นะครับ เช่นเป็นโมดูลอัจฉริยะนะครับหรือ ไอ พี เอ็ม Intelligent Power Module นะครับ และ เป็น Power Module นะครับยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของ วงจรเรียงกระแสตัวนี้นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็จะใช้เป็นโมดูลนะครับ ก็จะใช้เป็นโมดูลเลยนะครับแล้วก็ในโมดูลนี้จะมีวงจรเรียงกระแสแล้วก็วงจร พี เอฟ ซี รวมอยู่ด้วยนะครับ และต่อมานะครับในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะเป็นโมดูลเช่นกันนะครับเป็น ไอ พี เอ็ม โมดูลนะครับหรือว่า Intelligent Power Module นะครับในโมดูล ไอ พี เอ็ม นี้นะครับมันก็จะประกอบไปด้วย ไอ จี บี ที นะครับที่ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับแต่ในบางรุ่นนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ คือในส่วนของวงจรเรียงกระแสนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เป็นโมดูลนะครับ เขาก็จะเป็นไดโอด bridge เลยนะครับ ไม่เป็นโมดูลนะครับ แล้วก็มันก็จะมีวงจร พี เอฟ ซี โดยมี ไอ จี บี ที นะครับ เป็นตัวสวิตช์นะครับ หรือเป็นตัว boost นะครับ ให้กับ พี เอส ซี นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ ไอ พี เอ็ม หรือ Intelligent Power Module นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นอินเวอร์เตอร์พูดง่ายๆนะครับ ก็แปลงสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ป้อนให้กับมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ แต่สำหรับบางรุ่นนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นวงจรไดโอด bridge นะครับ วงจร Rectify นะครับ ต่อมาก็จะถูกกรองด้วยตัว cap ตัวเก็บประจุนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ไอ พี เอ็ม Module เลยนะครับ แล้วก็ตัว ไอ พี เอ็ม Module นั้นมันจะมี พี เอฟ ซี อยู่ในตัว ไอ พี เอ็ม Module ด้วยนะครับ นี่คือหลักการคร่าวๆนะครับของระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ครับ แล้วเรามาดูในบอร์ดกันนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้บอร์ดอินเวอร์เตอร์ แอล จี นะครับ สำหรับ ดี ซี Link นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันมีหน้าที่ในการกรองนะครับ กรองสัญญาณไฟให้เรียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าร้อยโวลต์นะครับ แปดร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ คือทนแรงไฟอยู่ที่ ห้าร้อย โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ แล้วก็จะมีไดโอด แล้วก็ ไอ พี เอ็ม นะครับ อยู่ใต้ซิงค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับถอดออกมานะครับ นะครับ แล้วก็เจอนะครับ ตัวนี้คือ ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ตัวนี้คือ Diode Bridge นะครับ เป็นวงจรเรียงกระแสนะครับ สรุปง่ายๆก็คือวงจรอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะมีแค่ สาม ตัวนี้นะครับ มีวงจรเรียงกระแสนะครับที่รับที่รับแรงดันไฟฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วเรียงกระแสแปลงสัญญาณไฟเป็นไฟ ดี ซี นะครับ จากนั้นกรองด้วยตัวนี้นะครับ ตัว capacitor นะครับ กรองให้เรียบนะครับ เมื่อเรียบและบริสุทธิ์แล้วนะครับ มันก็จะส่งมาที่ตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ตัว ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการแปลงไฟ ดี ซี นะครับ เป็น เอ ซี นะครับ หรือที่เรียกว่า Inverter นะครับ เมื่อแปลงเสร็จนะครับ มันก็จะจ่ายไฟไปที่ Compressor Air นะครับ โดยมีชุด Controller นะครับ หรือ เอ็ม ซี ยู ที่อยู่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุม ไอ พี เอ็ม Module อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็กำหนดสัญญาณพัลส์นะครับ สัญญาณความถี่ สัญญาณนาฬิกานะครับ ให้กับ ไอ จี บี ที ที่อยู่ใน ไอ พี เอ็ม นี้นะครับ เพื่อกำหนดรอบการทำงานของ Compressor Air นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาพูดถึงตัว เอ็ม ซี ยู คือตัวนี้นะครับ ตัว เอ็ม ซี ยู คือตัวนี้นะครับ แล้วก็การทำงานภายในของตัว ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ว่าทำการทำงานภายในของมันเป็นแบบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือนะครับ ก็จะตรวจเช็คดีเสียนะครับของ ไอ พี เอ็ม Module ด้วยเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ